สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับแอดมินอ้วนน้อยวันนี้นะครับผมมีภาพยนตร์ลึกลับระทึกขวัญเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้ฟังครับโดยที่มันจะเป็นเรื่องราวของดรชารอนที่ถูกเรียกตัวมาสำรวจสุสานแห่งหนึ่งในเยรูซาเล็มเธอได้พบกับเหรียญที่ทำในสมัยต้นคริสตกาลและได้พบกับโครงกระดูกปริศนาที่สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นโครงกระดูกของพระเยซูมีชาวยิวเป็นจำนวนมากมาประท้วงหน้าร้านค้าซึ่งเป็นจุดทางเข้าไซต์งานของสุสานพวกชาวยิวมีความเชื่อว่าการรบกวนคนตายมีความผิดร้ายแรงหลังดรชารอนให้บาทหลวงเข้าไปสังเกตการดูเขาถึงกับตัวสั่นหน้าถอดสีและทำอะไรไม่ถูกหลังจากนั้นบาทหลวงก็รีบติดต่อไปหาวาติกันทันทีทางวาติกันจึงได้ทำการส่งบาทหลวงที่มีชื่อว่าแมทที่เคยมีประสบการณ์การเข้าร่วมกองทัพและเป็นหน่วยสืบสวนสอบสวนเข้าร่วมการสังเกตการณ์เจ้าคณะได้ย้ำเตือนแมทว่าอย่าทำให้ศรัทธาของประชาชนสั่นคลอนทางวาติกันต้องการให้แมทยืนยันไปว่าสิ่งที่พวกเขาขุดพบไม่ใช่ศพของพระเยซูทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อปกป้องศาสนาจักรและความเชื่อของศาสนิกชนชาวคริสต์เป็นจำนวนมากหลังจากนั้นแมทจึงได้ออกเดินทางมายังเยรูซาเล็มโดยมีดรชารอนขับรถมารอเขาที่สนามบินทั้งคู่ได้พูดจาถกเถียงกันเรื่องความเหมาะสมของแมทเพราะเขาไม่ได้จบทางด้านโบราณคดีโดยตรงดรชารอนเชื่อว่าทางวาติกันนั้นจะต้องมีวาระแอบแฝงซ่อนเร้นถึงได้ใช้งานบาทหลวงเฉพาะทางอย่างแมทเธอได้บอกกับแมทว่าเธอจะไม่มีทางโกหกเพื่อวาติกันแน่นอนและความจริงเกี่ยวกับเรื่องนี้จะต้องถูกเปิดเผยเธอเชื่อในเรื่องของการพิสูจน์และวิทยาศาสตร์ไม่ใช่ความศรัทธาหลังจากนั้นดรชารอนจึงได้พาบาทหลวงแมทมาส่งที่หน้าอารามที่พักของเขาโดยมีบาทหลวงวอเตอร์ให้การต้อนรับเขาอยู่แล้วในเวลาต่อมาแมทได้เดินทางมาพบดรลาเวลเพื่อปรึกษาเกี่ยวกับสิ่งที่ดรได้เจอในวันนั้นไม่ว่าจะเป็นรอยกระดูกที่แตกหรือเหรียญโบราณดรลาเวลได้ยืนยันกับแมทว่ามีความเป็นไปได้สูงมากที่นี่จะเป็นกระดูกของพระเยซูอาชญากรทั่วไปนั้นที่ถูกตรึงไม้กางเขนไม่มีวันที่จะได้มาอยู่ในสุสานของผู้มีอันจะกินแบบนี้ตามพระคัมภีร์ไบเบิลแล้วร่างของพระเยซูได้ถูกนำมาเก็บเอาไว้ที่สุสานแห่งนี้ก่อนที่พระองค์จะฟื้นคืนชีพขึ้นมาดรลาเวลได้บอกกับแมทว่าถ้าพิสูจน์ได้ว่าโครงกระดูกร่างนี้เป็นของพระเยซูตัวจริงศรัทธาของชาวคริสต์ก็จะเกิดความสั่นคลอนและทางวาติกันหรือศาสนาจักรก็อาจจะถึงการล่มสลายได้เพราะว่าพระเยซูนั้นไม่ได้ฟื้นคืนชีพตามพระคัมภีร์ไบเบิลกล่าวอ้างแต่เขาคืออาชญากรที่ถูกตรึงไม้กางเขนแล้วตายไปตามธรรมชาติและเขาจะไม่ใช่พระเจ้าของชาวคริสต์อีกต่อไปบาทหลวงแมทจะบอกให้ดรลาเวลทำใจเย็นๆไว้และปล่อยงานตรงนี้ให้เป็นหน้าที่ของเขาเองดรลาเวลจึงได้ถามแมทว่าถ้าพิสูจน์ได้ว่าโครงกระดูกนั้นเป็นของพระเยซู คุณจะทำยังไงต่อไปแมท แมทก็เลยบอกด็อกเตอร์ลาเวลว่าผมก็จะหันหน้าไปถามพระเจ้าแล้วถามพระองค์ว่าจะให้ผมทำยังไงต่อไปกับเหตุการณ์นี้ก่อนจากลากันแมทได้บอกให้ด็อกเตอร์ลาเวลย้ายที่อยู่ซะเพื่อให้ง่ายต่อการทำงานระหว่างเขาทั้งสองคนในเวลาต่อมาฮามิดเจ้าของร้านค้าหน้าไซต์งานสุสานได้ถูกพาตัวไปพบกับอบูยูเซฟผู้มีอิทธิพลชาวปาเลสไตน์ที่ได้รับเบาะแสเกี่ยวกับเรื่องนี้เขาได้ถามฮามิดว่าหลังร้านของคุณมีการขุดเจาะเกี่ยวกับเรื่องอะไรกันแน่ฮามิดจึงได้โกหกยูเซฟไปว่ามันคือโบราณสถานที่ถูกสร้างขึ้นมาตั้งแต่ศตวรรษที่สิบสองยูเซฟจึงได้ถามฮามิดว่าถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆทำไมถึงต้องมีตำรวจมาคุ้มกันและมีวาติกันมาเกี่ยวข้องฮามิดก็เลยโบ้ยว่าเขาเป็นแค่เจ้าของร้านธรรมดาธรรมดาจะให้เขารู้ลึกเกี่ยวกับเรื่องทุกเรื่องไม่ได้หรอกยูเซฟจึงบอกให้ฮามิดช่วยเป็นหูเป็นตาให้กับเขาและคอยสังเกตการว่ามีใครผ่านเข้าออกหน้าร้านของเขาบ้างในเวลาต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจด็อกเตอร์ชารอนและรวมไปถึงแมทได้เดินทางมาถึงไซต์งานขุดที่สุสานในตอนนี้พวกตำรวจยังคงไม่รู้ว่าข้างในนั้นมีอะไรกันแน่พวกเขาแค่ถูกจ้างวานให้มาคุ้มครองนักโบราณคดีเท่านั้นในขณะที่เจ้าหน้าที่ช่วยกันเปิดปากหลุมด็อกเตอร์ชารอนได้ถามกับแมทว่าจะให้พวกเขาเข้าไปช่วยเหลือพวกเราข้างในด้วยไหมแมทที่ดูประหม่าอย่างเห็นได้ชัดจึงได้บอกว่าไม่ต้องเพราะเขาต้องการความเป็นส่วนตัวด็อกเตอร์ชารอนจึงได้เดินนำแมทไปที่หลุมศพจนได้พบเข้ากับโครงกระดูกที่สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นโครงกระดูกของพระเยซูกระดูกที่มือของชายคนนี้มีรอยสีส้มซึ่งน่าจะเกิดมาจากรอยสนิมของตะปูที่ใช้ตอกกระดูกขาของเขาค่อนข้างจะสมบูรณ์มากทั้งๆที่มันควรจะเละไปแล้วเนื่องจากเขาเป็นอาชญากรแต่ทว่าพวกโรมันกลับไม่ได้ทุบขาของพระเยซูแบบโจรทั่วไปซึ่งมันตรงกับศพศพนี้อย่างเห็นได้ชัดด็อกเตอร์ชารอนได้บอกกับแมทว่าเธอยังไม่ยืนยันว่านี่จะใช่ศพของพระเยซูจริงๆหรือไม่แต่เธอเชื่อตามหลักฐานที่อ้างอิงซึ่งมันตรงกับพระคัมภีร์ไบเบิลตอนนี้ลูกน้องของยูเซฟได้โทรมาต่อว่าฮามิดเรื่องที่เขาไม่ยอมแจ้งว่ามีคนมาสำรวจเพิ่มมันได้ระเบิดรูปครอบครัวของฮามิดเพื่อเป็นการเชือดไก่ให้ลิงดูฮามิดจึงได้ถามพวกมันว่าพวกมันทำแบบนี้กับเขาทำไมทั้งๆที่เขาเป็นแค่พ่อค้าและเป็นคนปาเลสไตน์เหมือนกันพวกปาเลสไตน์ของยูเซฟนั้นที่เป็นชาวมุสลิมเชื่อว่าทางวาติกันให้การสนับสนุนอิสราเอลที่เป็นชาวยิวและเขาไม่ต้องการให้ทางวาติกันเข้ามายุ่มย่ามในพื้นที่ของเขาและพยายามจะขัดขวางทุกอย่างเท่าที่เขาจะทำได้เพื่อไม่ให้แผนการของทางวาติกันสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีในเวลาต่อมาแมทได้เดินทางไปดูกำแพงประจิมซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของเมืองเยรูซาเล็มแมทได้ปรึกษากับบาทหลวงวอเตอร์ว่าเขาต้องการพูดคุยกับพระนิกายเยซูอิตแบบเป็นรหัสเพื่อป้องกันข้อมูลลับถูกแพร่งพรายออกไปแต่บาทหลวงวอเตอร์ก็ยืนยันว่าไม่นานพวกสื่อก็จะถอดรหัสเขาได้อยู่ดี โดยเฉพาะสื่ออย่าง พี เอฟ เจ ซึ่งเป็นของยูเซฟ อดีตผู้นำกลุ่มอันติฟาดาแถบฉนวนกาซาเขากำลังจับตามองการขุดสุสานของพวกเราอยู่ ในเวลาต่อมาแมทได้เดินทางไปพบมอนเซ่โคเฮนผอ.พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติ เพื่อให้สนับสนุนการขุดของดรชารอน และสั่งห้ามสำนักพิมพ์ตีแผ่เกี่ยวกับเรื่องนี้ ซึ่งมอนเซ่ก็ยืนยันว่าเขาจะช่วยเท่าที่ทำได้ แมทได้นำเรื่องนี้ไปบอกกับชารอน แต่ชารอนกลับโมโหใส่เขาที่แมททำอะไรข้ามหน้าข้ามตา แมทจึงได้อธิบายกับชารอนว่าเรื่องนี้ไม่ใช่แค่การขุดพบ แต่มันเกี่ยวข้องกับศาสนาความเชื่อและการเมืองด้วย ซึ่งถ้าหากพวกเราผิดพลาดผลที่ตามมาอาจจะแย่กว่านั้น ลูกน้องของยูเซฟได้แอบถ่ายภาพแมทกับชารอน ตอนที่พวกเขาอยู่ที่หน้าร้านของฮามิด ในขณะที่พวกตำรวจที่รักษาความปลอดภัยหยุดพักเที่ยง ฮามิดได้รีบโทรไปแจ้งยูเซฟเรื่องบาทหลวงที่เข้ามาในไซต์งานขุด แมทได้บอกกับดรชารอนว่าเขาต้องการเห็นรอยที่สีข้าง ที่พระเยซูนั้นถูกแทงด้วยหอก ดรชารอนจึงได้บอกว่าเธอกำลังให้นักพยาธิวิทยาทำการตรวจสอบเรื่องนั้นโดยละเอียด ชารอนได้ทำการเก็บตะเกียงเอาไปตรวจสอบที่แลบเพื่อสืบหาอายุที่แท้จริงของมัน หลังจากที่พวกเขาออกมาจากหลุม พวกเขาก็ถูกเล่นงานโดยชาวยิวกลุ่มนิกายออร์โธดอกซ์ที่มาดักปาก้อนหินใส่พวกเขา พวกชาวยิวพวกนี้คือพวกเคร่งในศาสนา พวกเขาเชื่อว่าการรบกวนคนตายถือว่าเป็นบาป ตะเกียงน้ำมันโบราณได้ถูกแย่งไปในตอนที่พวกเขาถูกรุมทำร้าย ดรชารอนจึงได้บอกว่าจะต้องแจ้งเรื่องนี้ให้มอนเซ่ทราบ เพราะเขาเป็นคนเดียวที่จะตามตะเกียงคืนมาให้พวกเราได้ ในเวลาต่อมาพวกเขาได้เดินทางไปที่โบสถ์เพื่อนัดพบกับมอนเซ่ที่นั่น มอนเซ่ได้เดินทางมาเพื่อเจรจากับชาวยิวนิกายออร์โธดอกซ์ พวกเขาได้ทำข้อตกลงกันว่า นักโบราณคดีสามารถนำตะเกียงคืนไปได้ แต่ทว่าพวกเขาห้ามเคลื่อนย้ายศพโดยเด็ดขาด จนกว่าพวกเขาจะพิสูจน์ได้ว่าศพศพนั้นจะเป็นพวกนอกรีตหรือไม่ใช่ยิวแท้ ชารอนได้ชักชวนแมทเข้าไปทำแผลที่บ้านของเธอ เธอมุ่งมั่นตั้งใจและทำงานอย่างหนัก จนถึงขนาดต้องจ้างพี่เลี้ยงมาคอยดูแลลูกๆ ดรชารอนนั้นเป็นม่ายเพราะสามีของเธอเสียชีวิตในสงครามเลบานอน สามีของเธอทำงานเป็นอาจารย์ในมหาวิทยาลัย แต่เขากลับถูกเกณฑ์ตัวไปรบในสงคราม ก่อนที่จะเสียชีวิตในเวลาต่อมา ดรชารอนได้บอกแมทว่านักพยาธิวิทยาที่เก่งที่สุดกำลังเดินทางมาจากลอนดอนเพื่อเช็ครอยแผลที่เกิดจากหอก เธอได้เปิดเสื้อของแมทออกและได้พบกับรอยแผล ซึ่งแมทเองก็เคยได้รับบาดเจ็บจากในสงครามเช่นกัน สงครามไม่เคยทำให้ใครหรืออะไรดีขึ้น และมักจะทิ้งรอยบาดแผลเอาไว้เสมอ หลังจากที่ได้ยินเสียงลูกของชารอน แมทจึงรีบใส่เสื้อและขอตัวกลับทันที วันต่อมาแมทกับชารอนได้เดินทางไปที่พิพิธภัณฑ์แห่งชาติ เพื่อสืบหาอายุที่แท้จริงของตะเกียงโบราณ ก่อนที่จะพบว่ามันถูกสร้างขึ้นมาก่อนคริสตกาลจริงๆ ชารอนที่สูบบุหรี่ในพิพิธภัณฑ์จึงถูกไล่ออกไปสู่ข้างนอก ผู้เชี่ยวชาญจึงได้ขอให้แมทตั้งชื่อไฟล์ชิ้นส่วนที่พวกเขาขุดเจอ แมทที่ไม่รู้ว่าจะตั้งชื่ออะไร จึงได้มองไปที่โบราณสถานและบอกชื่อนั้น หลังจากที่ออกมาแล้วแมทได้บอกกับชารอนว่า เขาจะเข้าไปคุยกับฮามิดเจ้าของร้าน เผื่อว่าฮามิดนั้นจะรู้เบาะแสเกี่ยวกับคนร้ายบ้าง แมทได้บอกดรชารอนว่ามีตะเกียงอีกอันหายไป และตะเกียงอันนั้นมีอักษรจารึกเอาไว้แมทจึงได้จัดการเข้าไปคุยกับฮามิดแล้วถามกับฮามิดว่าเขาปิดร้านทำไมฮามิดจึงได้อธิบายกับแมทว่าสาเหตุที่เขาปิดร้านก็เพื่อความปลอดภัยของตัวเองเพราะเขาเป็นชาวปาเลสไตน์แต่ดันมีร้านอยู่ในย่านนิกายออร์โธดอกซ์เมื่อได้เห็นคนของยูเซฟมายืนด้อมๆมองๆอยู่หน้าร้านฮามิดจึงได้บอกแมทว่าเขากำลังถูกกดดันจากคนต่างศาสนาแถมยังไม่เหลือที่ยืนสำหรับพวกปาเลสไตน์ด้วยกันเองในตอนนี้ดรลาเวลได้ย้ายออกไปอยู่นอกเมืองแล้วถึงแม้ว่าเขาจะเป็นนักวิทยาศาสตร์แต่เขาก็ศรัทธาในพระเจ้าเหมือนกันเขาหวังลึกๆว่าโครงกระดูกอันนั้นจะไม่ใช่ของพระเยซูตัวจริงหลังถกเถียงกันอยู่นานเกี่ยวกับผ้าห่อศพแห่งตูรินดรชารอนได้ยืนยันกับแมทว่าคุณก็รู้ดีว่าผ้านั่นไม่ใช่ของจริงตั้งแต่แรกในขณะที่ทั้งคู่กำลังถกเถียงกันอยู่ๆก็เกิดการระเบิดเกิดขึ้นซึ่งน่าจะเป็นฝีมือของลูกน้องยูเซฟบุคคลติดอาวุธที่บุกเข้ามาที่ร้านของฮามิดโดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจพยายามยิงตอบโต้ใส่คนร้ายก่อนที่แมทจะแอบย่องเข้ามารวบตัวคนร้ายได้สำเร็จแมทได้ขอร้องให้ตำรวจห้ามจับตายเขาถึงแม้ว่าพวกเขาทั้งคู่จะต่างศาสนากันก็ตามแรงระเบิดที่เกิดขึ้นด้านนอกทำให้มีผู้บริสุทธิ์เสียชีวิตเป็นจำนวนมากและทำให้ชารอนถึงกับโทษตัวเองว่าเป็นความผิดของเธอในเวลาต่อมาแมทได้เอาสำเนาตัวอักษรโบราณไปให้วอเตอร์ช่วยถอดรหัสให้กับเขาในขณะเดียวกันมอนเซ่ก็ได้ติดต่อไปหาวาติกันเพื่อให้วาติกันสนับสนุนชาวยิวฝ่ายอิสราเอลโดยแลกกับโครงกระดูกปริศนาที่อาจจะสั่นคลอนศาสนาจักรมอนเซ่ยืนยันว่าเขาศรัทธาในพระเจ้าแต่เขาสนใจเกี่ยวกับเรื่องของการเมืองมากกว่าซึ่งถ้าเรื่องโครงกระดูกถูกตีแผ่ออกไปมันย่อมจะส่งผลร้ายให้กับทางศาสนาจักรมากกว่าผลดีทางด้านของแมทก็เป็นห่วงเรื่องความเชื่อของผู้คนคนที่เชื่อในศาสนาคริสต์มักจะเชื่อเรื่องเกี่ยวกับความรักและเชื่อในเรื่องของปาฏิหาริย์อย่างการฟื้นคืนชีพถ้าพวกเขาพิสูจน์ได้ว่าพระเยซูไม่ใช่พระเจ้าบางทีศาสนาคริสต์อาจจะไม่มีอยู่อีกแล้วชารอนจะได้บอกแมทว่าเธอทำงานเป็นนักโบราณคดีตลอดชีวิตของเธอคือการค้นหาความจริงของประวัติศาสตร์พระเจ้าบอกเราว่าความจริงจะทำให้เราเป็นไทแต่แมทก็บอกชารอนว่าลองคิดถึงหัวอกชาวคริสต์นับล้านที่อาจจะต้องสูญเสียสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของพวกเขาไปชารอนจึงได้บอกว่าเธอจะไม่มีทางยอมโกหกหลังจากนั้นชารอนก็เดินหนีเข้าบ้านไปวันต่อมาฮามิดได้เดินทางมาพบกับแมทเพื่อออกอุบายพาแมทไปพบกับยูเซฟยูเซฟได้เอาเทปลับที่มอนเซ่คุยกับทางวาติกันเอามาเปิดให้แมทฟังและบอกกับเขาว่าถ้าข้อตกลงนี้เกิดขึ้นจริงๆรับรองว่ามีสงครามแน่ยูเซฟได้บอกให้แมทขโมยโครงกระดูกออกมาซะเขาจะนำมันไปซ่อนเอาไว้ในซีเรียและจะทำเป็นเหมือนว่าเรื่องทุกอย่างไม่ได้เกิดขึ้นแมทจึงได้ถามยูเซฟว่าแล้วคุณแตกต่างอะไรจากมอนเซ่คุณเองก็จะแบล็กเมล์วาติกันเหมือนกันใช่ไหมแมทได้ขอร้องให้ยูเซฟอย่าเอาความเชื่อมาปนกับการเมืองยูเซฟก็เลยบอกแมทว่างั้นก็ได้เลยตอนนี้มือของแมทเปื้อนเลือดไปเรียบร้อยแล้วถ้าแมทไม่ยอมทำเรื่องนี้กับเขารับรองว่าสงครามเกิดขึ้นแน่นอน ยูเซฟได้เอาตะเกียงที่เขาขโมยไปให้กับแมทหลังจากนั้นแมทจึงได้เดินทางมาที่กำแพงปัจจิมแมทสวดมนต์ต่อพระเจ้าและวิงวอนให้พระองค์ช่วยในตอนที่เขาอับจนหนทางในเวลาต่อมานักพยาธิวิทยาที่เดินทางมาจากลอนดอนได้เดินทางมาถึงที่เยรูซาเล็มเป็นที่เรียบร้อยเขายืนยันว่าที่ร่องกะโหลกของศพมีรอยขีดข่วนซึ่งน่าจะเกิดมาจากมงกุฎหนามที่บาดลึกจนถึงกระดูกแถมที่สี่ข้างของเขาก็มีบาดแผลที่เกิดขึ้นมาจากหอกในตำแหน่งเดียวกับพระเยซูสังเกตจากมวลกระดูกของเขาแล้วชายคนนี้ในตอนที่ยังมีชีวิตน่าจะเคยทำงานหนักมาก่อนซึ่งนักพยาธิวิทยาสันนิษฐานว่าอาชีพของเขาน่าจะเป็นช่างไม้แมทที่ได้ยินแบบนั้นก็รีบเดินหนีไปก่อนที่เขาจะฟังจบเขาแทบจะไม่อยากเชื่อว่านี่จะเป็นพระศพของพระเยซูจริงๆแต่ในตอนนี้มันแทบจะเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วที่ระบุได้ว่าศพศพนี้คือศพของพระเยซูแมทได้เอาเรื่องนี้ไปแจ้งกับดรลาเวลแล้วบอกกับดรลาเวลไปตามตรงว่ามีความเป็นไปได้สูงมากที่พวกเราจะขุดพบโครงกระดูกของพระเยซูของจริงดรลาเวลที่ได้ยินแบบนั้นก็เกิดความจิตตกและขอแยกตัวไปอยู่คนเดียวสักพักก่อนที่กลางดึกคืนนั้นดรลาเวลจะตัดสินใจกระโดดลงมาจากหลังคาโบสถ์เพื่อฆ่าตัวตายเขาทำใจยอมรับความจริงไม่ได้กับความเชื่อที่ถูกสั่นคลอนแมทที่อยู่ในเหตุการณ์พยายามห้ามเขาเอาไว้แต่ก็ไม่ทันก่อนที่แมทจะเอาเรื่องนี้ไปบอกกับดรชารอนว่าดรลาเวลได้ตัดสินใจฆ่าตัวตายไปแล้วแมทได้บอกดรชารอนว่ามันเป็นความผิดของเขาเมื่อสมัยก่อนเขาเติบโตขึ้นมาท่ามกลางสงครามกลางเมืองก่อนที่จะมีบาทหลวงคนหนึ่งมาหยิบยื่นความเมตตาให้กับเขาซึ่งนั่นทำให้แมทศรัทธาในพระเจ้าและทำให้ชีวิตของเขามีความหวังเขาจึงได้ตัดสินใจที่จะดำเนินตามรอยบาทหลวงคนนั้นการมาเป็นบาทหลวงของแมทคือการที่จะช่วยเหลือผู้คนแบบเดียวกับที่บาทหลวงของเขานับถือแต่เขากลับทำให้ดรลาเวลฆ่าตัวตายดรชารอนจึงได้พูดปลอบใจแมทว่าไม่ใช่ความผิดของเขาหลังจากนั้นแมทจึงได้นอนค้างคืนที่บ้านของชารอนก่อนที่นักพยาธิวิทยาจะมาแจ้งข่าวดีกับแมทว่าเขาพบว่าตะเกียงในพิพิธภัณฑ์นั้นดูใหม่เกินไปและมันน่าจะถูกสร้างหลังจากยุคคริสตกาลมาแล้วแมทจึงได้รีบเดินทางมาที่แลบก่อนที่เขาจะพบว่านักพยาธิวิทยานั้นตรวจตะเกียงผิดอันและสันนิษฐานเดิมของพวกเขายังคงถูกต้องในตอนที่บาทหลวงวอลเตอร์ได้จัดการจองไฟล์บินให้กับแมทเพื่อให้เขาเดินทางกลับวาติกันเพื่อแจ้งเรื่องนี้บาทหลวงวอลเตอร์ยังคงถอดรหัสที่แมทให้มาไม่ได้แต่แมทก็บอกเขาว่าไม่เป็นไรเพราะทุกอย่างถูกยืนยันแล้วยูเซฟได้รับแจ้งจากฮามิดว่าวาติกันมีแผนการที่จะขโมยพระศพของพระเยซูไปจากสุสานเขาจึงได้จัดการวางแผนชิงพระศพไปจากวาติกันโดยการสั่งให้ลูกน้องของเขาไปจับตัวลูกๆของชาลอนเอาไว้ในขณะที่แมทกำลังเดินทางขึ้นเครื่องบินบาทหลวงวอลเตอร์ก็บอกแมทว่าเขาถอดรหัสได้แล้วข้อความที่เขียนเอาไว้ถูกระบุเอาไว้ว่าพวกเราสรรเสริญต่อพระองค์ซึ่งมันน่าจะถูกเขียนมาจากสาวกที่คลั่งไคล้ในพระเยซู จนถึงขนาดยอมตายเลียนแบบพระองค์ เพื่อทำให้พระองค์นั้นจุติลงมาบนโลกอีกครั้ง บาทหลวงวอเตอร์ยืนยันกับแมทว่า จากข้อความนี้พวกเขายืนยันได้ว่า นั่นไม่ใช่ศพของพระเยซูแต่เป็นศพของสาวก แมทที่ได้ทราบเรื่องจึงตั้งใจจะเอาเรื่องนี้ไปบอกกับชารอน ก่อนที่เธอจะเผยแพร่ความจริงอันเป็นเท็จออกไป แต่ทว่าชารอนนั้นกลับถูกฮามิดออกอุบายพาเธอไปที่ไซต์ขุด เขาบอกกับเธอว่าลูกๆของเธอถูกยูเซฟจับตัวไป และชารอนจะต้องเอาโครงกระดูกของพระเยซูไปแลก ฮามิดได้สารภาพกับชารอนว่าเขาจำใจต้องทำแบบนี้ เพราะว่าครอบครัวของเขาเองก็ถูกจับตัวไปเหมือนกัน ชารอนได้แอบโทรศัพท์ไปบอกเรื่องนี้กับวอเตอร์ แมทที่อยู่ที่นั่นจะได้บอกวอเตอร์ว่ารีบติดต่อไปหามอนเซ่ ก่อนที่เขาจะรีบมุ่งหน้าช่วยเหลือชารอนทันที แมทได้เห็นชารอนขับรถสวนทางเขาไป เขาจึงรีบขับตามเธอไปพร้อมกับรถตำรวจ ฮามิดที่นั่งไปกับชารอนได้ให้สัญญากับเธอว่า เขาขอรับปากว่าลูกๆของชารอนจะต้องปลอดภัย หากมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น ฮามิดจะขอปกป้องพวกเขาด้วยชีวิต และเขาอยากให้ชารอนเข้าใจว่าเขาเองก็ทำไปเพื่อครอบครัวเหมือนกัน เมื่อเดินทางไปถึงที่นัดหมายของยูเซฟ ชารอนได้ยื่นถุงใส่กระดูกให้กับยูเซฟ แต่ทว่ายูเซฟนั้นก็ไม่รักษาสัญญาและพยายามจะฆ่าพวกเขา ฮามิดจึงได้เข้าไปขวางเอาไว้และถูกยิงตายในที่สุด ยูเซฟได้พยายามต่อว่าลูกน้องว่าฆ่าฮามิดทำไมเขาเป็นพวกเดียวกับเรา หลังจากนั้นยูเซฟจึงรีบวิ่งหนีไปพร้อมกับกระดูก ทางด้านแมทที่ตามมาได้ให้ความช่วยเหลือชารอน ก่อนที่ชารอนจะบอกแมทว่าให้ไล่ตามยูเซฟไป พวกเขาได้วิ่งตามกันไปที่ด้านบนของสุสาน และพยายามต่อสู้ยื้อแย่งโครงกระดูกกัน ยูเซฟจะจัดการควักระเบิดออกมาและถอดสลัก เขาบอกว่าเขาจะพลีชีพไปพร้อมกับโครงกระดูกของพระเยซู เขาจะยอมให้เรื่องนี้ถูกเปิดเผยออกไปไม่ได้ เพราะเขาได้ทำการทำข้อตกลงกับวาติกันเอาไว้แล้ว ว่าทางวาติกันจะให้การสนับสนุนพวกเขาต่อสู้กับอิสราเอล การพลีชีพของเขาครั้งนี้จะมีผลต่อประชาชนของเขาเป็นจำนวนมาก แมทพยายามแย่งระเบิดไปจากยูเซฟและบอกกับเขาว่า มันไม่ใช่แบบที่นายคิดยูเซฟ แต่ทว่าแมทนั้นก็สู้แรงยูเซฟไม่ไหว จึงได้ปล่อยมือจากระเบิดของยูเซฟ แล้วหันไปปกป้องชารอนที่วิ่งตามขึ้นมาแทน พวกเขาทั้งคู่สามารถรอดตายมาได้ เว้นแต่เพียงยูเซฟที่สละชีวิต ไปพร้อมกับโครงกระดูกที่เขาคิดว่าเป็นของพระเยซู ไม่นานหลังจากนั้นไซต์งานสุสานหลังร้างของฮามิดก็ได้ถูกระเบิดทิ้ง ซึ่งแมทรู้ดีว่านี่เป็นฝีมือของใคร แมทจึงได้ตัดสินใจสึกออกจากบาทหลวง เขายังคงศรัทธาในพระเจ้าเป็นอย่างมาก แต่เขากลับเกลียดการกระทำของวาติกัน ที่พยายามจะปกป้องศรัทธาจนไม่ลืมหูลืมตา และสามารถทำได้ทุกอย่างเพื่อแลกกับอำนาจ และความศรัทธาที่ไม่อยากให้ถูกสั่นคลอน ก็เป็นอันจบภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ เพียงแค่อ่านเรื่องย่อของภาพยนตร์เรื่องนี้ในตอนแรก ผมถึงกับขนาดอื้อหือและไม่อยากเชื่อเลยจริงๆครับ ลองคิดดูเล่นๆว่ามนุษย์ธรรมดากับขุดพบหลุมศพของพระเจ้า ซึ่งมีข้อสันนิษฐานที่ใกล้เคียงกับศพของพระเยซูถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะเป็นร่องรอยบาดแผลที่มือหรือที่ศีรษะ รวมไปถึงรอยหอกแทงที่สีข้าง ล้วนแล้วแต่ตรงตามพระคัมภีร์ไบเบิลแบบเป๊ะๆ ซึ่งถ้าหากไม่ได้การถอดรหัสของวอเตอร์ ป่านนี้ด็อกเตอร์ชารอนคงเปิดเผยให้ชาวโลกรับรู้ไปแล้วว่า เธอเป็นคนขุดพบศพของพระเยซู และพระองค์ไม่ได้ฟื้นคืนชีพตามที่พระคัมภีร์ไบเบิลกล่าวอ้าง ซึ่งตรงนี้เราก็ตอบไม่ได้ว่าสิ่งที่วอลเตอร์ตีความนั้น เขาถอดความได้แบบนั้นจริงๆ หรือจงใจโกหกไปเพื่อไม่อยากให้ความเชื่อที่มีต่อพระเจ้าถูกสั่นคลอน ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นก็พิสูจน์อะไรอีกไม่ได้แล้ว เพราะว่าโครงกระดูกนั้นที่ถูกทำลายไปพร้อมกับยูเซฟ ซึ่งได้ทำการทำข้อตกลงกับวาติกันเพื่อที่จะปกปิดเรื่องนี้ จะเห็นได้ว่าภาพยนตร์เรื่องนี้มีคาบเกี่ยว ระหว่างความเชื่อศาสนาและการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้อง สิ่งที่วาติกันทำนั้นคือการอ้างว่าพวกเขาทำเพื่อความถูกต้อง และพวกเขายอมเสียคนจำนวนน้อยเพื่อแลกกับคนอีกจำนวนมาก ซึ่งแน่นอนว่าเบื้องลึกเบื้องหลังของพวกเขาแล้ว สิ่งที่พวกเขาสนใจไม่ใช่ผู้คนหรือศรัทธา แต่เป็นอำนาจในการปกครองที่อยู่เบื้องหลังต่างหาก ก็จบกันแล้วนะครับสำหรับคลิปเล่าภาพยนตร์เรื่อง